จากคลิปก่อนที่มีคนพบเครือข่ายลับๆในวงการเกมอินดี้ซึ่งคาดเดากันว่าอาจจะมีมือมืดที่เราไม่เห็นกำลังชักใยวงการเกมอยู่เบื้องหลัง และมีความเกี่ยวข้องกับบริษัทดังๆมากมาย รวมถึงขวัญใจชาวเกมเมอร์ทุกคน อย่าง Sweet Baby หรือว่าเด็กหวาน และในวันนี้เนี่ยมันก็ได้มีข้อมูลอัปเดตใหม่ออกมาอีกครั้ง แถมข้อมูลใหม่ในส่วนนี้ มันก็ยิ่งทำให้เรื่องราวมีลับลมคมในมากขึ้นไปอีกหลายเท่า ซึ่งมันมีอะไรกันบ้างเนี่ยวันนี้เรามาเปิดโปงกันเลยดีกว่าครับ เปิดตัวแบรนด์ใหม่ของ Bangkok Esports กับ Unleash Energy Drink เพิ่มโฟกัส ว่องไว รีเฟรชสดชื่น กับ สาม รสชาติ สับปะรด บลูเบอรี่เลมอน และรสพีช มีทั้งแบบกระปุกและซอง หาซื้อได้แล้วที่ Shopee Lazada และเว็บไซต์ของเรา ลิงก์ใน description เลย ก่อนอื่นเลย เราต้องอธิบายทุกคนฟังกันก่อนว่า ปกติแล้วในประเทศฝรั่งเศส รัฐบาลจะมีการจัดสรรงบประมาณเพื่อใช้สำหรับการสนับสนุนสื่อสร้างสรรค์ ยกตัวอย่างเช่นภาพยนตร์แอนิเมชัน วิดีโอเกมโดยเฉพาะ ซึ่งจะดำเนินผ่านหน่วยงานที่มีชื่อกันย่อๆว่า ซี เอ็น ซี โดย ซี เอ็น ซี นั้นจะมีหน้าที่ดูแลการให้ทุนสนับสนุนสื่อต่างๆ ในงบที่สูงมาก ซึ่งคิดเป็นหลายล้านยูโรต่อปี ซึ่งบางเกมก็จะรับเงินทุนเพียงแค่ สามหมื่น ยูโรเท่านั้น ในขณะที่บางโปรเจกต์ก็จะได้เงินทุนสูงถึง สองแสน ยูโร และการตัดสินใจว่าใครจะเป็นคนที่สมควรได้รับทุนสนับสนุนเหล่านี้ มันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่ ซี เอ็น ซี ฝ่ายเดียวเท่านั้น แต่มันยังเกี่ยวข้องกับองค์กรที่มีชื่อว่า เอส เอ็น เจ วี ซึ่งเป็นเครือข่ายผู้บริหารจัดการสตูดิโอเกมต่างๆทั่วฝรั่งเศส โดยพวกเขามีบทบาทในฐานะบอร์ดผู้ให้คำปรึกษา ช่วยตัดสินใจในการร่างนโยบายต่างๆ และลงมติเพื่อเลือกโครงการที่สมควรจะรับเงินทุนจาก ซี เอ็น ซี อีกด้วยปัญหาก็คือโกธิกค้นพบว่าสมาชิกของบอร์ด เอส เอ็น เจ วี แต่ละคนล้วนมีบริษัทเป็นของตัวเอง และพวกเขาก็ได้รับเงินสนับสนุนจาก ซี เอ็น ซี ด้วยเหมือนกัน และก็เป็นเงินจำนวนไม่น้อย ดังนั้นมันเลยกลายเป็นจุดตั้งต้นของคำถามที่น่าสนใจว่ามันเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ที่มันทับซ้อนกันหรือเปล่า และโครงสร้างต่างๆที่มันดูเป็นทางการมากมายเหล่านี้ แท้ที่จริงแล้วมันคือเครือข่ายของคนวงในที่กำลังนำเงินไปแบ่งกันให้ตัวเองมากกว่าหรือไม่อย่างแรกเลยก็คือ ออเดร เลอปรินซ์ ซึ่งมีบทบาทสำคัญใน Wing Interactive และก็ Game Baker แถมเธอยังเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง Women in Game ในฝรั่งเศสอีกด้วย โดยก่อนที่เธอจะเข้าร่วมกับบอร์ดบริหารของ เอส เอ็น เจ วี ในปี สองพันยี่สิบ เธอและสตูดิโอของเธอเคยได้รับเงินทุนจาก ซี เอ็น ซี ไปแล้วถึง ห้า ครั้ง โดยมีชื่อของ Game Baker และชื่อเก่าอย่าง Sunshine Lab เป็นผู้รับเงินทุนดังกล่าว และหลังจากที่เธอเข้าร่วมบอร์ดใน เอส เอ็น เจ วี ไปแล้ว ก็มีข้อมูลเพิ่มเติมว่า เธอก็ได้รับเงินลงทุนเพิ่มอีก สอง ครั้งด้วยกัน เพื่อใช้สำหรับการพัฒนาเกม และยังได้รับเงินทุนมาอีก สาม ครั้งสำหรับองค์กร Women in Game France ซึ่งถ้าเอามานับรวมกันแล้ว บริษัทของเธอก็ได้รับเงินสนับสนุนจากในส่วนนี้มาแล้วมากกว่า สิบ ครั้ง ถึงแม้จะไม่มีการระบุจำนวนเงินออกมาชัดเจน แต่ก็เชื่อว่าเป็นจำนวนเงินหลายล้านยูโรอย่างแน่นอน นอกจากนี้ มาเรียเลอแมท เฟอร์ลอง ซึ่งเป็น ซี อี โอ ของ Piece of Cake Studio พวกเขาก็เคยได้รับเงินทุนครั้งแรกจาก ซี เอ็น ซี ในปี สองพันสิบหก สำหรับเกม Hashtag และหลังจากที่เขาเข้ามาร่วมกับบอร์ด เอส เอ็น เจ วี ในปี สองพั ยี่สิบ บริษัทของเขาก็ได้รับเงินทุนเพิ่มอีก สาม ครั้ง ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม แล้วก็ ยี่สิบสี่ สำหรับโปรเจกต์ Crossroad และ Fantastic Heaven โดยแบ่งเป็นทุนการพัฒนาและทุนสำหรับผลิตเกมจริง รวมทั้งหมด สี่ ครั้งด้วยกัน Airway Soam จาก Old School Game ก็มีชื่อในฐานะผู้บริหารบริษัทที่รับเงินทุนจาก ซี เอ็น ซี ไปถึง หก ครั้ง และหนึ่งในนั้นก็คือโปรเจกต์อย่าง Cryptical Pad ซึ่งได้รับเงินในเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา โดยช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่เขายังอยู่ในบอร์ดบริหารของ เอส เอ็น เจ วี ด้วยเหมือนกันยังมีอีกอย่างดาวิด ราบิโน จาก Homo Ludens โดยเขาไม่เคยได้รับเงินทุนจาก ซี เอ็น ซี มาก่อน แต่หลังจากที่เขาเข้ามาร่วมกับบอร์ดบริหาร เอส เอ็น เจ วี เขาก็ได้รับเงินทุนถึง สอง ครั้งด้วยกันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และก็ สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าการได้รับทุนดังกล่าวนั้นมันเริ่มต้นขึ้นหลังจากที่เขาเข้ามีบทบาทในบอร์ดบริหารโดยตรงซึ่งนี่คือข้อมูลคร่าวๆที่โกธิกเป็นคนสืบค้นออกมา และถ้านับรวมกันทั้งหมดแล้วก็จะมีสมาชิกในบอร์ดบริหาร เอส เอ็น เจ วี ถึง แปด คนด้วยกันที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับเงินทุน ซี เอ็น ซี ซึ่งมีถึง ห้า คนด้วยกันที่รับเงินทุนในขณะที่ตัวเองกำลังดำรงตำแหน่ง และบางคนก็รับเงินทุนซ้ำแล้วซ้ำเล่า และยอดเงินทั้งหมดที่สตูดิโอของคนกลุ่มนี้ได้รับไปจากรัฐบาลนั้นก็น่าจะมากถึง สาม ล้านกว่ายูโร หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยเนี่ยก็ราวๆหนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทกันเลยทีเดียวและทั้งหมดนี้ก็คือกลุ่มคนที่บทบาทในการตัดสินใจร่วมกันว่าปีนี้ใครควรที่รับเงินเหล่านี้ไปอีกด้วย ถึงแม้ตอนนี้จะยังไม่มีหลักฐานชัดเจนออกมาว่า Wing Interactive เคยได้รับเงินจาก ซี เอ็น ซี โดยตรงหรือเปล่า แต่ Gothic Therapy ก็ค้นพบว่าหนึ่งในเกมที่ Wing เคยให้เงินสนับสนุน นั่นก็คือเกมอย่าง Don't Forget Me ของสตูดิโอที่มีชื่อว่า The Moon Pirate โดยสตูดิโอดังกล่าวเคยได้รับเงินสนับสนุนจาก ซี เอ็น ซี ไปแล้วถึง เก้าหมื่น ยูโร ในช่วงเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบ และเกมนี้ก็เคยอยู่ในรายชื่อเกมบนเว็บไซต์ Wing ก่อนที่ถูกลบออกไป ซึ่งแสดงให้เห็นว่าต่อให้ Wing จะไม่รับเงินจากส่วนนี้โดยตรง แต่เครือข่ายของพวกเขาก็ยังคงเข้าถึงแหล่งเงินเหล่านี้ได้อยู่ดี นอกจากนี้โกธิกยังเชื่อมโยงให้พวกเรากลับไปนึกถึงวิสัยทัศน์ของ Wing อีกด้วย โดยพวกเขาเคยประกาศเอาไว้ว่าจะสร้างสังคมเกมที่ยุติธรรมและเท่าเทียม ซึ่งโกธิกมองว่ามันเป็นแค่การใช้แนวคิดและอุดมการณ์มาเพื่อเป็นเกราะกำบังสำหรับการคัดเลือกโปรเจกต์ที่สอดคล้องกับทิศทางของกลุ่มตัวเองก็เท่านั้น โดยไม่ได้คำนึงถึงคุณภาพ ความน่าสนใจของเกมนั้นๆ หรือการมีฐานผู้เล่นจริงๆบ้างหรือเปล่า พวกเขายังชี้เห็นอีกด้วยว่ามีเกมที่รับเงินสนับสนุนจากรัฐบาล ทั้งที่เกมดังกล่าวนั้นไม่มีใครเล่นเลยแม้แต่คนเดียว และบางบริษัทก็เป็นเพียงแค่บริษัทเปล่าๆที่ไม่มีพนักงานหรือทีมงานเลยด้วยซ้ำในตอนท้ายโกธิกยังทิ้งคำถามที่น่าสนใจเอาไว้อีกด้วยว่า ถ้าระบบแบบนี้สามารถเกิดขึ้นในฝรั่งเศสได้ แล้วมันจะมีกี่ประเทศกันล่ะที่ระบบเงินภาษีของประชาชน ถูกใช้ในรูปแบบคล้ายๆแบบนี้โดยที่ไม่มีใครรู้ ซึ่งโกธิกก็ไม่ได้กล่าวหาว่าเบื้องหลังมันมีการโกง หรือการกระทำผิดกฎหมายโดยตรง แต่เขากำลังชี้ให้เห็นถึงภาพรวมของระบบที่มันกำลังหล่อเลี้ยงตัวเอง วางโครงข่ายไว้แน่นหนา และเลือกแต่คนสนิทของตัวเองเพื่อให้ได้รับโอกาสนั้นๆโกธิกยังบอกด้วยว่าเขาเปิดรับข้อมูลจากวงในที่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังของเรื่องนี้ พร้อมกับเน้นย้ำจำนวนเงินที่เกี่ยวข้องนั้นไม่ใช่ของภาคเอกชน แต่มันคือเงินของภาษีประชาชนจำนวนมหาศาล และเรื่องนี้ก็ยังไม่จบลงแค่นี้แน่นอน เรียกได้ว่าเดือดกันมากเลยล่ะครับ ซึ่งพอข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตจำนวนนึงก็พูดถึงประเด็นนี้ว่า นี่มันไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรเลยนะ เพราะว่ารัฐบาลทั้งหลายก็มีการใช้สื่อบันเทิงเป็นเครื่องมือเพื่อปลูกฝังแนวคิดอะไรแบบนี้มานานหลายยุคหลายสมัย ตั้งแต่ละครเวที วิทยุ ภาพยนตร์ โทรทัศน์ เพลงไปจนถึงวิดีโอเกมในปัจจุบัน สิ่งเดียวที่เปลี่ยนไปก็คือรูปแบบของสื่อ แต่แก่นแท้ของมันเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมอยู่ดี แต่ปัญหาหลักก็คือมันไม่เคยได้ผลเลยในสังคมที่เปิดกว้างจริงๆ เพราะการจะใช้โฆษณาชวนเชื่อแบบนี้ให้ได้ผล มันก็ต้องควบคุมทุกอย่างแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด สิ่งที่น่าคิดจริงๆก็คือ ถ้าเกิดว่าคนฝรั่งเศสรู้ว่าเงินภาษีที่พวกเขาจ่ายไปนั้นถูกเอาไปหมุนให้กับคนกลุ่มเดียว ที่นั่งอยู่บนบอร์ดและคอยเซ็นงบอนุมัติให้กับตัวเองแบบนี้ พวกเขาจะยอมปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปเฉยๆได้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าพวกเขายังคงเฉยต่อไป และยอมให้กลุ่มคนที่มีอำนาจเหล่านี้กวาดเงินไปใช้กันเอง มันก็อาจจะเป็นสัญญาณที่น่ากลัวสำหรับประเทศนี้แล้วนั่นเอง ชาวเน็ตอีกคนหนึ่งก็ชี้ให้เห็นว่าการขโมยเงินจากภาษีประชาชนไปเพื่อผลักดันวาระของตัวเอง โดยไม่ผ่านกลไกตลาดเสรีนั้น ถือเป็นเรื่องปกติของพวกชอบใช้โฆษณาชวนเชื่อ พวกนี้มันไม่สนหรอกว่าตลาดต้องการอะไร ไม่สนว่าผลงานของตัวเองจะมีคนเล่นหรือไม่ ขอแค่พวกเขามีอำนาจ มีคนในระบบคอยหนุนหลังอยู่ก็พอแล้ว แล้วก็เอาเรื่องของความหลากหลาย หรือว่าความยุติธรรมมาบังหน้าก็เท่านั้น มีบางคนที่ออกตัวเลยว่าเขาคงทำอะไรไม่ได้มาก สิ่งเดียวที่ทำได้คือโหวตด้วยกระเป๋าตังค์หรือก็คือไม่อุดหนุนเกมหรือโปรเจกต์ที่เห็นว่ามีเบื้องหลังแบบนี้ ไม่ซื้อไม่เล่น ไม่ให้ค่า ไม่ว่าคอนเทนต์พวกนั้นจะมาจากรูปแบบไหนก็ตาม หลายคนเนี่ยก็เริ่มตั้งคำถามกันแล้วว่า สรุปแล้วตอนนี้พวกเราอยู่ในสังคมที่เปิดให้มีการแข่งขันอย่างยุติธรรมจริงๆหรือเปล่า และถ้าความหลากหลายถูกใช้เป็นเครื่องมือบังหน้า เพื่อกระจายผลประโยชน์ให้กลุ่มคนเดิมๆที่ยึดอำนาจเอาไว้แบบนี้อยู่แล้ว ระบบนั้นยังจะสมควรเรียกว่าโปร่งใสอยู่จริงหรือเปล่า ก็ถือเป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยล่ะครับ และเพื่อนๆล่ะ มีความเห็นยังไงกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับเหมือนเดิมหากเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ